เริ่มต้นด้วยความงดงามแล้วจบลงได้ที่ความงดงามเช่นเดียวกันครับ มา อึ๊บโอ้ยเบจริงอีบ้าเอ้ยโอ้ย ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by โอ๊ตบริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยแน่นอนครับ แถมยังมีบริการดึงนักเตะหายาก บริการปั๊ม M และตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ไอ ดี ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ไอ ดี ที่ แปดสิบเก้า กับเกม Collection เอฟ ซี Online นี่เราซ้อมไว้ก่อนเพราะว่าเดือนกันยาเดือนหน้าเนี่ยจะเปลี่ยนจาก FIFA Online สี่ เป็น อี เอ Sport เอฟ ซี Online นั่นเองนะครับ ก็กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมแรกที่เป็น ยี่สิบสาม ที โอ ที เอส เกม Collection ก็คือกิจกรรมเก็บเพชรนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันคือถ้าเติมครบ หนึ่งหมื่น เนี่ยมีโอกาสที่เราจะได้นักเตะ ยี่สิบสาม ที เอส ลุ้นบวกแปดด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ต้องแลกเปลี่ยนกันก่อนเลยครับนี่แลกเปลี่ยนสูงสุดไปเลยครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญแล้วก็ใช้ เอ็ม ซี ด้วยหนึ่งเหรียญนั่นเองนะครับนี่ไง เอ็ม ซี ด้วยหนึ่งเหรียญครับนี่โอเคครับเรียกได้ว่าพอดีเป๊ะๆเลยนะครับตอนนี้เราแลกไปทั้งหมด หนึ่งพัน เหรียญแล้วเราก็รับรางวัลผู้จัดการไปก่อนเลยนะครับนี่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคืองานหยาบคือเราต้องมากดทีละใบแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ดูอยู่ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็หวังว่าเราจะได้ของดีนั่นเองนะครับเพราะว่าฝั่งซ้ายมือเนี่ยถ้าใครได้ใบนี้เนี่ยเริ่มต้น overall หนึ่งร้อยแล้วได้บวกแปดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับเออ เอาละเราหมดไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าในเกมเนี่ยเราจะได้การ์ดใบไหนกันมั่งเลยครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกันที่การ์ดก่อนเลยแล้วกันนะครับ
อาร์ ที เอ็น กับโด ดับเบิลยู ยี่สิบสอง อันไหนดีกว่าครับ
อุ้ย ขอบคุณ donate ด้วยนะครับโด อาร์ ที เอ็น กับโด ดับเบิลยู ซี เนี่ยเดียวกันครับถ้าเอาจากที่ลองเล่นนะคือโด อาร์ ที เอ็น คือสายรอยิงอ่ะคือเอาจริงคือมันรอยิงทั้งคู่อ่ะคือจุดเด่นของโรนัลโดหลังๆมาคือเป็นลูกการยิงไกลลูกเป็นการครองบอลในแดนหน้ามากกว่าคือถ้าเราเล่นแบบสไตล์แบบครองบอลแดนหน้าแบบว่าบางๆบอลหน่อยสองปีนี้ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับแต่ถ้าเป็นพี่พี่ว่าเล่นปี อาร์ ที เอ็น ดีกว่ามันเล่นใส่ชุดเป็นอาร์นาเซอร์ด้วยสวยๆถ้าเป็นแบบว่าปี ดับเบิลยู ซี มันเป็นชุดแมนยูอยู่ไงแต่ถ้าเป็นพี่นะถ้าอยากได้แบบเลี้ยงบอลพิวๆเนี่ยไปเล่นปีอื่นดีกว่าอย่างปี บี ที บี อย่างเงี้ยเลี้ยงบอลคล่องๆเลยครับแต่ก็แล้วแต่เราขึ้นอยู่ว่าเราใช้ในงบประมาณแบบไหนนั่นเองนะครับขอบคุณ donate มากนะครับวัดใจแต่ละใบไปเลยอะ ขอตึงๆแล้วกันนะครับ ฮังการีแบ็กซ้ายเหรอ โอ้โหใครวะเนี่ยฮังการีเหรอ พี่ขอคิดกันแป๊บนึงนะถ้ามีงบ เก้าหมื่น โอ้โห เก้าหมื่นสองพัน โดเปียวท็อปไม่ได้แต่ถ้าจะเล่นจริงพี่เชียร์ อาร์ ที เอ็น ละเอาพี่เชียร์ อาร์ ที เอ็น ละโรนโดอ่ะคือพี่ชอบตรงนึงมันเป็นชุดอานาเซอร์ด้วยเออประเด็นมีชุดอานาเซอร์คือแบบรอยิงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะโรนัลโดอ่ะเออพี่ว่า อาร์ ที เอ็น ครับอันนี้คือต้องบอกนะไม่ได้ลองเล่นแบบเป็นจริงเป็นจังแบบเป็นห้าแมตช์สิบแมตช์นะได้ลองแค่อย่างละแมตช์สองแมตช์เท่านั้นเองเพราะว่าโรนัลโดหลังๆมาพี่แทบไม่ได้เล่นเลยนะครับโรนัลโดอ่ะเริ่มต้นที่ใบแรก สามถึงแปด ใบนี้ใบแรกครับ น้องเขาบอกว่าถ้าร้านร้านแตกนี่คือของดีโอ้โห เอฟ เอ มานี่คือไม่รวยแล้ว คือถ้าเป็นปีกมาคือไม่มีปีไหนที่มันรวยเลยนะสำหรับปี เอฟ เอ นะคือยากมากนะครับแล้วเปิดโอ้โห เฮ้ยนี่ถ้าเป็นอย่างนี้ดวงมาดีนะครับเพราะว่ายิ่งแรกๆเราเปิดได้กากเท่าไหร่หลังๆมาเรายิ่งจะเปิดได้ของดีมากเท่านั้นครับผมมาพี่เชื่อมั่นอย่างนั้นครับกาลิน่าไม่ทำร้ายกับเราหรอกมาอันนี้เป็น ไอ ดี ที่สี่ของวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันจะได้ดีกว่า ไอ ดี แบบว่าหลังๆมาเยอะหรือเปล่านั่นเองนะครับใครที่ดูอยู่ตอนนี้ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไว้ด้วยละกันเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องทางการติดต่อเส้นสนาม love love จุ๊บๆจากพี่ปิงครับมา ปืบเออ ดับเบิลยู ซี ครับโอ้โห ดับเบิลยู ซี แล้วเป็นอามาตี้เท่านั้นครับ เปิดมาเปิดมานี่ไม่ได้ลุ้นอะไรกับเขาเลยนะครับใบนี้พี่ว่าใบนี้น่าจะได้ลุ้นคือปีนี้เป็นปีที่แบบแบบว่ามาจากการแลกเชลด้วยครบ สามพัน นั่นเองนะครับก็จะมีปีเชลซีเนี่ยน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับเชลซีแหละไปน้อง หกถึงแปด เชลซีโอ้โห อี สองหนึ่ง จบเลยครับไม่ต้องลุ้นเลยครับ อี สองหนึ่ง คือเป็นปีที่เก่ามาก คือเก่าแบบเก่าเลยอ่ะมันไม่ควรจะต้องมีแล้วนะสำหรับปีหลังๆมานะครับ เอาละ multi-class เรียกว่าไปไวคือแบบโอ้โหไม่มีอะไรเลยนะ ดับเบิลยู ซี มาแล้วเหลือปีเดียวที่ยังไม่มาสำหรับที่พี่เปิดนะครับคือปีมาดริด Ambassador ครับมา มาดริด ปืบโอ้โห ดับเบิลยู ซี ครับโอ้โห walk ไม่ walk เอาด้วยเว้ย โจอเลนเนี่ยครับ หนวดเขาอะไรนี่เรียกว่าแบบเหมือนเลยนะครับไปครับ มาดริด Ambassador ครับขาวๆ บี ที บี เท่านั้นเองครับแล้วไฟมาด้วยครับ เฮ้ย โอ้โหปีเตอร์เช็คปะเนี่ย ปีเตอร์เช็คปะเนี่ย เอาคาวดิโอบาโวโอ้โหโอ้โหร้อยสิบแปดเลยเหรอ อุ้ยบาโวร้อยสิบแปดนี่ก็ได้เรื่องอยู่ครับ walk เอาตัวแรกครับอ่ะร้อยสิบแปดคาวดิโอบาโวครับชิลีนะครับไม่ใช่เช็คนะครับชิลีชิลีนะขออภัยนะครับประเทศชิลีครับ เลดกิดก่อนจะชัดเออเลดกิดก่อน ดับเบิลยู ซี คือออกแบบลั่นๆเลยอ่ะ พี่เปิดกี่ ไอ ดีแล้วครับวันนี้วันนี้เปิดไอนี้ ไอ ดี ที่สามแล้วครับ ไอ ดี ที่สามแล้ว เอามันยังไม่ขยับอีกเหรอเอาแล้วพี่ว่าแม่งมีคนมาตัวดีๆแน่นอนเลยครับมาใบต่อมา ยี่สิบสาม ที เอส มาแล้วนะครับหลุดมาแล้วด้วยนะครับตัวหนึ่งอะ ดับเบิลยู ซี สองสองครับฝรั่งเศสประตูโอ้โหฝรั่งเศสประตูนี่เมนดี้เลยตัวเดียวเลยครับเมนดี้อู้ยโอ้โหยอริสครับโอ้โหนี่ประตูสองตัวแล้วเนี่ย นี่ full team ประตูได้เลยนะยอริสคาร์ดิโอบาโวนะครับเออได้อยู่ได้เรื่องได้เรื่องครับตัวนี้ ยอริสยอริส ลินเดอร์เออลินเดอร์แหละตัวนี้ทีเด็ดแน่ ใบนี้หกถึงแปด สปอร์ตไลท์ก็ได้ครับเอาไม่ต้องหวังเยอะไม่คาดหวังไม่ผิดหวังด้วยเพราะว่าสมหวังก็แค่ชื่อหมาเท่านั้นแหละครับผมสปอร์ตไลท์มา สปอร์ตสปอร์ตโอ้โห ดับเบิลยู ซี มาอย่างนี้ครับไม่ walk out ด้วย เฮ้ยน้องๆมันไม่ walk out เลยนะเนี่ยเฮ้ยแต่แต่พูดถึงมันดีนะถ้าไม่ walk out เลยนี่ใบสุดท้ายนี่คือบอกเลยว่ามีลุ้นมากนะครับ มีลุ้นแบบมีลุ้นจัดๆเลยอะหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ โป๊ะ อาร์ ที เอ็น ครับ อาร์ ที เอ็น เป็นผู้ใดนอนี่ โอ้โหเซดาดาเดอร์ครับเอาละ ใบทีเด็ดของเรานี่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เรียกได้ว่าเอาสุดแน่นอนครับมาใบนี้มีหนึ่งใบครับลุ้นบวกสามถึงบวกแปดใบเมื่อกี้ตอนที่เราเปิดคือไม่มีอะไรเลยสำหรับการใบนี้เรียกว่าวัดใจกันไปเลยอ่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยแล้วกันเพื่อเป็นการไม่แบบว่าไม่ไม่พลาดในการรับชมไลฟ์ใหม่ๆด้วยครับโอ้โห น่าเกลียดเกิน โอ้โห ใบ แปดพัน เปิดได้ใบนี้นะ โอ้น่าเกลียดเกิน โอ้ยสามถึงแปดเปิดได้บวกสี่ไม่ถึงร้อยล้านด้วย โอ้น่าเกลียดเกินใบนี้ ปากไม่ออกเลยอะ ใบหวังผลเออใบหวังผลอีกแล้ว โอ้โหยากแล้วนะเนี่ย แล้วคือใบนี้คือยากแล้วนะแต่ใบนี้ที่เปิดได้แบ็คแคมนะ เออเปิด แอล เอ็น แบ็คแคมมาแล้วแม่งจบเลยนะนั่นน่ะน้องๆพิมพ์ว่ายี่สิบสามเทียสบวกแปดให้พี่หน่อยมามาเหมือนเมื่อกี้เราพิมพ์เราได้แบ็คแคมมาแล้วพิมพ์ยี่สิบสามให้พี่หน่อยมา The Last Hope อะความหวังสุดท้ายอะ The Last Hope อะ ยี่สิบสาม เอ็น จี ยี่สิบสี่ เอช จี เออดีดีสมาร์ทนี่ไปรั่วนะโด แอล เอ็น โอ้โหถ้าโด แอล เอ็น บวกแปดมาคือแบบ สองแสนสามแสนเป็นอย่างน้อยอะ เป็นอย่างน้อยอะ เออเลวานทีเอสเอ้ย บอกแล้วน้องๆรักพี่พี่ก็รักน้องๆเหมือนกันครับสำหรับปียี่สิบสามเทียนบวกแปดครับไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับมา ยี่สิบสาม ปึ๊บโอ้โหไม่เห็นด้วยอุ้ยแล้วเป็น ดับเบิลยู ซี นะอาร์เจนตินากองกลางเดอะปอปะเนี่ย เดอะพอเดอะพอโอ้โหบวก เดอะพอบวกเจ็ด ถ้าเดอะปอบวกแปดก็ร้อยสิบเก้านะหลักแสนล้านอยู่เหมือนกันครับ เอาละเว้ย เดอะปอเท่านั้นเองครับสำหรับใบนี้ โอ้ยากละยากละ โอ้ยนะไม่บวกแปดด้วยนะประเด็นถ้าบวกแปดมันยังได้ลุ้นอยู่นะยากแล้วว่ะอีกใบมาแน่ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันครับขอบคุณติดตามใหม่ด้วยครับจากทีม ทีมอะไรเนี่ย ทีมขี้ด้วยนะของมากครับที่ติดตามครับ
Okay.
ใบสุดท้ายแล้ว ต่อไปไม่หกก็แปดวัดใจกันเลยอ่ะไม่หกก็แปดอ่ะมีแค่นี้เลยอ่ะ ดับเบิลยู ซี มานะสปอร์ตไลท์มาแล้ว เอฟ เอ มาแล้ว แอล เอ็น มาแล้วเอาเหลือยี่สิบสาม ที เอส นะเอากับปีมาดริดเนี่ยขอสองปีนี้นะ เอานี่สองปีนี้สองปีนี้ จี เอ็ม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  ฟังไว้เด้อฟังไว้เด้อ ไม่เอาปีมาดริดกับไม่เอายี่สิบสาม ที เอส นะไม่เอาสองปีนี้นะถ้าเอามาคือไม่เอาอ่ะไม่ชอบไม่ชอบขอแบบว่าปี เอฟ เอ กับปีสปอร์ตไลท์แบบกากๆแล้วกันไม่ไม่ต้องเอาปีเก่งมาก็ได้ครับมากดที่เลขหนึ่งครั้งครับรัดฟอร์ดยี่สิบสาม ที เอส บวกแปดตัวละสามสิบเจ็ดล้านล้านครับเริ่มต้นด้วยความงดงามแล้วจบลงได้ที่ความงดงามเช่นเดียวกันครับมา อึ๊บโอ้ยเบจริงอีบ้าเอ้ย
เริ่มต้นด้วยความงดงามแล้วจบลงได้ที่ความงดงามเช่นเดียวกันครับ มา
โอ้ เอฟ เอ จริง โอ้โห เอฟ เอ จริง โอ้ช็อกไปเลย โอ้โหเสียดายเลยใบเนี้ย หรือปรับ rate แล้ววะเออหรือปรับ rate แล้ววะอู้นี่อันนี้หนักเลยนะเนี่ยเติมหมื่นหนึ่งเนี่ยโอ้โหหนักเลยนะเนี่ยเอาเดี๋ยวพี่ขออนุญาตรวมก่อนนะครับเงินเราได้มาอยู่สองแสนเนาะบวกสิบสามบวก สิบเจ็ดบวก สี่สิบบวก โอ้โหเติมหนึ่งหมื่นได้อยู่สามแสนเก้าหมื่นล้านเนี่ยโอ้โหหนักเลยนะเนี่ย อือเติมหนึ่งหมื่นได้สามแสนล้านเท่านั้นเองอ่ะโอ้โห โอ้โหมันออกแบบ อโมตัวคือออกช่วยมากเลยนะเนี่ยคือออกช่วยมากเลยนะครับหมื่นหนึ่งได้ไม่ถึงสี่แสนด้วยอ่ะโอ้โห ยากเลยครับเนี่ยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับโอ้โห หมื่นหนึ่งได้มาเท่านี้เลยนะครับ จัดลูกดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ